บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ นะครับวันนี้เราพบกันประจำวันพุธที่ 12 เดือนเมษายนปีค.ศ. 2017 นะครับในหัวข้อปล่อยผม และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาใคร่ครวญร่วมกันนะครับก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 ก็ได้ปรากฏเรื่องราว แล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ก่อนปัสกา6 วัน พระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธานี ซึ่งเป็นที่อยู่ของลาซารัส ผู้ซึ่งพระองค์ทรงให้ฟื้นขึ้นจากตาย ที่นั่นเขาจัดงานเลี้ยงพระองค์ มารธาก็ปฏิบัติอยู่ และลาซารัสก็เป็นคนหนึ่งที่ร่วมรับประทานอาหารกับพระองค์ มารีเอาน้ำมันหอมนาลดาบริสุทธิ์หนักประมาณครึ่งกิโลกรัม ซึ่งมีราคาแพงมากชโลมพระบาทพระเยซู และเอาผมของเธอเช็ดพระบาทของพระองค์ เรือนก็หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันนั้น แต่สาวกคนหนึ่งของพระองค์ ชื่อยูดาสอิสคาริโอต คือคนที่จะอายัดพระองค์ไว้ พูดว่า เหตุไฉนจึงไม่ขายน้ำมันนั้น เป็นเงินสัก300 เดนาริอัน แล้วแจกให้แก่คนจน เขาพูดอย่างนั้นมิใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจน แต่เพราะเขาเป็นคนหัวขโมย คือเขาได้ถือกล่องเก็บเงินและได้ยักยอกเงินที่ใส่ไว้ในนั้นไป พระเยซูตรัสว่า ช่างเขาเถิด ให้เขาเก็บน้ำมันนี้ไว้จนถึงวันฝังศพของเรา เพราะว่ามีคนจนอยู่กับท่านเสมอ แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8 นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวแห่งพระวจนะจะนำมาใคร่ครวญศึกษาร่วมกันนะครับผ่านทางรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อปล่อยผม คุณผู้ฟังครับก่อนพระเยซูจะถูกตรึงไม่นานนะครับผู้หญิงที่ชื่อมารีได้นำน้ำมันหอมราคาแพงมาชโลมพระบาทของพระองค์นะครับและยิ่งไปกว่านั้นเธอก็เอาผมของเธอเช็ดพระบาทของพระองค์ มารีไม่เพียงสละสิ่งที่มีค่าที่อาจเท่ากับเงินเก็บทั้งชีวิตนะครับแต่ยังได้สละชื่อเสียงของเธออีกด้วย นะครับในศตวรรษแรกกันนะครับตามวัฒนธรรมของชาวตะวันออกกลาง ผู้หญิงที่ดีจะไม่ปล่อยผมในที่สาธารณะ นะครับแต่การนมัสการที่แท้จริงไม่เกี่ยวว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไร มารีเต็มใจที่จะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่ไร้ยางอายหรือแม้แต่ผิดศีลธรรมเพื่อนมัสการพระเยซู คุณผู้ฟังครับ บางคนอาจจะรู้สึกกดดันนะครับที่จะต้องทำตัวให้ดีพร้อมเมื่อไปโบสถ์ เพื่อคนอื่นจะคิดกับเราในแง่ดี เปรียบเหมือนเราพยายามอย่างหนักที่จะเก็บผมทุกเส้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่คริสตจักรที่เข้มแข็งคือสถานที่ที่เราจะปล่อยผมของเราได้และไม่ต้องซ่อนข้อบกพร่องไว้ภายใต้ความสมบูรณ์แบบภายนอก นะครับในคริสตจักรเราควรเปิดเผยความอ่อนแอของเราได้ เพื่อจะรับความเข้มแข็งแทนที่จะแอบซ่อนข้อบกพร่องไว้แล้วแสร้งทำตัวเข้มแข็ง คุณผู้ฟังครับการนมัสการไม่ใช่การแสดงออกเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ นะครับแต่คือการทำทุกสิ่งอย่างซื่อตรงทั้งต่อพระเจ้าและต่อผู้อื่น นะครับถ้าหากว่าเรากลัวที่จะปล่อยผมของเรา นะครับบางทีเราอาจมีความบาปที่เก็บซ่อนไว้ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงค้นดูข้าพระองค์และทรงทราบจิตใจ ของข้าพระองค์ ทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในมันคานิรันดร์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน เพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นะครับก็แจ้งความประสงค์ติดต่อขอสมัครได้รวมไปถึงนะครับในส่วนของรายการที่กำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับสนใจต้องการอยากจะนำรายการไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุก็ดีนะครับหรือจะนำไปเปิดเป็นเสียงตามสาย ในสถานที่ต่างๆ ก็แจ้งความประสงค์ติดต่อขอรับต้นฉบับรายการได้นะครับและทั้งหมดนี้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่าการนมัสการอย่างถูกต้อง เมื่อเราซื่อตรงต่อพระเจ้า และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานนะครับล่ำลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปและสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระเยซูทรงเป็นคลังสมบัติชีวิตข้า เป็นคลังแห่งพระกรุณาน่าเชิดชู เหมือนมาเรียที่ นั่งใกล้พระบาทพระเยซู เพราะเธอรู้ว่า เป็นที่พักอันดีงาม นามอันไพเราะ คือนามพระเยซูพระบุตร ข้ารักสุดใจ สุดจิตและขอทูลเธอ ข้าสิ้นสงสัย แต่ข้ายกย่องและชูเชิด พระผู้ประเสริฐ ประทานสว่างแก่ข้า ข้าซ่อนในรอยแผลอันเจ็บปวดของพระองค์ ที่ทรงทนทุกข์เพื่อความผิดบาปของข้า เมื่อถูกทดลองพระธรรมช่วยส่องนำมันคา โดยฤทธิ์เดชา พระองค์ข้าจึงชนะ ขอให้ข้าร้อน ไปด้วยไฟแห่งพระวิญญาณขอทรงประทาน เพิ่มเติมความรักภายใน เพื่อความรักนี้จะนำผู้อื่นเข้ามาใกล้ ให้พบกับสันติสุขในพระคริสต์เจ้า ในชีวิตนี้ข้าไม่มี ความหวังอัน ใด ข้ายอมถวาย เกียรติยศแด่พระเจ้า ขอให้ข้าเป็นสว่างส่องโลกที่โศกเศร้า เหมือนกลุ่มแสงดาว ที่ส่องระยับนภา พระเยซูประทานความอิ่มใจบริบูรณ์ ข้าร้องเทิดทูนสรรเสริญฮาเลลูยา พระองค์เป็นชีวิตนิรันดร์นิบ้านเมืองฟ้า ที่นั่นข้าจะ ได้อยู่เป็นนิจนิรันดร์